เราไม่ได้ทำตัวเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่ แต่เราทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนตามธรรมตามวินัย ลูกเข้าใจไหม พระพุทธเจ้าพ่อเราบัญญัติยังไงเราเอาอย่างนั้นลูก เรายอมเป็นลูกโง่ๆตามรอยพ่อดีกว่าลูก ให้แน่ใจตายใจว่าพ่อเราฉลาดลักแหลมจึงเป็นศาสดาของไตรภพลูกอ่ะ เราจะอวดฉลาดสิลูก นั่นแหละเราจะอวดฉลาดสิลูก พ่อว่ายังไงเราก็ยอมเป็นลูกโง่ๆก่อนลูก ถ้าใครจะว่าพ่อเราโง่ เราก็ยอมโง่ตามพ่อเราอะ นั่นแหละ ถ้ามีคนสรรเสริญพ่อเราว่าฉลาดเราก็พอฉลาดตามพ่อเราลูกเข้าใจยัง นั่นเราเอาอย่างนี้ลูกอะ เราอย่าคิดว่าข้าพเจ้าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในธรรมในวินัยอย่าคิดแบบนั้นลูก ผู้ยิ่งใหญ่ในธรรมในวินัยก็คือพระพุทธเจ้าลูกเนี่ย นั่นแหละ เราเป็นผู้ปฏิบัติตามลูกเนี่ย แม้แต่คณะสงฆ์ผู้ทำสังคายนาท่านก็ไม่ใช่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ แต่เป็นผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตนลูก ปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ลูกเข้าใจไหม ไม่ใช่ว่าท่านเป็นพระผู้ยิ่งใหญ่อย่างนั้นอย่างนี้ไม่มีนะลูก นี่ขอลูกหลานเข้าใจด้วยนะ ท่านปฏิบัติเป็นแบบอย่าง ที่อ่อนน้อมถ่อมตน พระอริยบุคคลต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ต้องอ่อนน้อมถ่อมตนในธรรมในวินัย ไม่ได้อวดอ้างอวดอู้ว่าเป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐนะลูกนะ หลวงปู่ไม่ได้เทศว่าหลวงปู่เป็นผู้เลิศเป็นผู้ประเสริฐนะลูกนะ พระพุทธเจ้าเลิศประเสริฐนะ คณะสงฆ์นั้นเลิศประเสริฐเป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า เหมือนก็สอนพวกเราต่อกันมาชั่วลูกชั่วหลาน เพื่อลูกเพื่อหลานเพื่ออนุชนคนรุ่นหลังต่อไปนะลูกนะ อย่าเป็นผู้พิเศษสิลูก นั่น อย่าอวดตัวเองว่าเป็นผู้พิเศษไงลูก หมอบราบคาบให้กับพระพุทธเจ้าลูก อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นผ้าขี้ริ้ว พ่อว่ายังไงก็เอาอย่างนี้ อย่าพากันโง่และอวดฉลาดลูกทุกวันนี้มันโง่กว่าฉลาดเนี่ย ลูกเข้าใจไหม พากันโง่และอวดฉลาด ปาดเปลืองหรือว่าตัวเองเลือดตัวเองประเสริฐกว่าพระพุทธเจ้างั้นเหรือ นั่นแหละโอ้ถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ จะบัญญัติอะไรบ้างล่ะพวกเรารู้ไหมก็จะว่าไปพูดทำไมลูก ก็ปัจจุบันนี้พระพุทธเจ้าก็ยังทรงพระชนอยู่นี่พระพุทธเจ้าไม่ได้ตายจากพวกเราไปไหนนี่ ทำไมจะต้องประมาทล่ะลูก พระพุทธเจ้าไม่ได้จากพวกเราไปไหน วางไว้แล้วซึ่งธรรมซึ่งวินัย เท่านี้เราก็ยังทำไม่ได้ ถ้าพระองค์พระกายหยาบ ที่บอกว่าเหมือนในสมัยพุทธกาลยังอยู่นี่พวกเราจะไม่กระอักเลือดตายเลยลูก นี่ความเคารพนะ ผมก็อยากให้เป็นลานข้อนู่น หลวงปู่หมอบเลย พ่อว่ายังไงก็เอาอย่างนั้น ตรงต่อพระนิพพานตรงต่อพระนิพพาน ไม่ได้มีคำว่าหลีกไปข้างนั้นหลบไปทางด้านนั้นมาแปลหาอยู่หากิน